สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cocktail Pro Tips นะครับกับผมเคเกรียงไกรทองก้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับที่ทำประกอบธุรกิจกันเนี่ยก็คาดหวังนะครับที่เราจะต้องการมีลูกค้าประจำนั่นเองนะครับการที่เราจะมีลูกค้าประจำหรือมีลูกค้าที่มาเป็น royalty กับแบรนด์เราเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทำระบบสมาชิกถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกกลุ่มลูกค้าปกติ และยิ่งถ้าเรามีกลุ่มลูกค้าที่เป็นระดับ VIP หรือเป็นลูกค้าเลเวลพิเศษขึ้นไป อย่างหลาย ๆ แบรนด์ก็จะมีเป็นในส่วนของ Serenade ถูกไหมฮะหรือจะเป็นในส่วนของ Gold Platinum ต่างๆ การมีลูกค้าเลเวลต่างๆ แบบนี้และให้สิทธิพิเศษกับเขาเนี่ยตัวลูกค้าเองก็จะยิ่งรู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้ใช้แบรนด์นี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะกลุ่มให้กับเขา ยิ่งเลเวลสูง ยิ่งมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้ากลุ่มเหล่านี้ ก็จะยิ่งทำให้เขากลับมาใช้บริการและเป็น royalty กับแบรนด์เรามากขึ้น นั่นหมายความว่าธุรกิจของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเอง วันนี้ตัว Cocktail Pro ของเรานะครับจะมีวิธีการนะครับตั้งค่ากลุ่มการใช้งานสร้าง royalty ให้กับกลุ่มคนแบบนี้ยังไง เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันนะครับผม
โดยฟีเจอร์นี้นะครับหลักเกณฑ์การทำงานของเขาก็คือ เขาจะสามารถนะครับ ปรับนะครับให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกในระบบ Cocktail Pro ของเราเนี่ยนะครับให้มาอยู่ในกลุ่มนะฮะหรือว่าใน tier ของลูกค้าตามที่เราตั้งค่าได้นะครับตามคะแนนที่เราตั้ง setting ไว้นะครับโดยดูจากทั้งภาพก็จะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าเรา set up นะครับตั้งให้ลูกค้าทุกคนที่สะสมคะแนนอยู่ในโปรแกรมของเราเนี่ยถึง 1,000 คะแนนปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะได้รับสิทธิ์ในการอยู่ในกลุ่มของ VIP โดยอัตโนมัติเลยนะครับถ้าเราตั้งค่าแบบนี้ไว้นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้าที่เป็นสมาชิกเนี่ยเมื่อมาใช้บริการในร้านสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาสะสมคะแนนถึงเกณฑ์ 1,000 คะแนนปุ๊บระบบก็จะทำการนะครับอัปเดตตั้งค่าให้เขาอยู่ไปในกลุ่ม tier ของลูกค้าที่เป็นระบบ VIP เลยอัตโนมัตินะครับหลักเกณฑ์ทำงานง่ายๆแค่นี้เอง 3 ส่วนนี้นะครับ โดยในส่วนของฟีเจอร์นี้นะครับในณปัจจุบันเราเปิดให้ใช้งานกันอยู่บนในส่วนของตัวโปรแกรม Cocktail Pro Plus นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการตั้งค่าในระบบจริงๆแล้วเนี่ยมีขั้นตอนการตั้งค่ายังไงต้องเข้าที่เมนูไหน เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ สำหรับในส่วนผู้ประกอบการนะครับหรือว่าลูกค้านะฮะที่ใช้ตัวโปรแกรม Cocktail Pro Plus อยู่แล้วนะครับสามารถเข้ามาตั้งค่าการใช้งานตัวฟังก์ชันนี้นะครับได้โดยที่มาตรงตัว Hamburger Menu นะครับเพื่อไปสู่ นะฮะเมนูคำว่าแก้ไขโปรไฟล์นะครับ หลังจากนั้นมาตรงหัวข้อที่เขียนว่าตั้งค่าขั้นสูงนะครับ เข้ามาถึงแล้วให้เลื่อนหาหัวข้อหลักนะครับ ที่ เขียนว่า ตั้งค่ากลุ่มสมาชิกตามคะแนนนะครับ หลังจากนั้นเปิดปุ่มเปิด on ใช้งานนะครับ กลุ่มสมาชิกตามคะแนนที่กำหนดนะครับ เมื่อเปิด on ใช้งานแล้วก็ เลื่อนลงมานะครับ กดตกลงเพื่อบันทึกการตั้งค่าการใช้งานนะครับ กดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่ Hamburger Menu นะครับ ไปตรงคำว่า จัดการสมาชิกรายการฝากนะครับ หลังจากนั้นมาตรงคำว่ากลุ่มสมาชิกนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ เรามีการสร้างกลุ่มสมาชิกไว้อยู่แล้ว 3 กลุ่มก็คือคำว่า VIP Gold แล้วก็ Silver นะครับสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยสร้างกลุ่มสมาชิกเลย เดี๋ยวสามารถนะครับดูตรงในส่วนของ Skip Time นะครับ ตรง ข้างล่างคำบรรยายของ YouTube ได้นะครับ สามารถกดไปดูตรงนั้นได้ว่าการสร้างกลุ่มสมาชิกใหม่เนี่ยตั้งค่าแล้วก็ทำยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราจะเอาคะแนนมากำหนดว่า Member แต่ละคนนะครับสะสมคะแนนถึงเท่าไหร่และจะได้เป็น นะครับสมาชิกในเลเวลนั้นๆเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยนะครับ อย่างเช่น ผมจะตั้งค่าว่าถ้าสมมุติลูกค้าเนี่ยสะสมคะแนนของเราเนี่ยถึง 1,000 คะแนนปุ๊บเนี่ยจะให้อยู่ในกลุ่มลูกค้า VIP เลยนะครับ ผมก็มาที่กลุ่ม VIP ที่ผมสร้างไว้อยู่แล้ว กดคำว่าแก้ไขนะครับ หลังจากนั้นเห็นไหมครับเขาจะมีช่องให้ใส่ คะแนน นะครับ เราก็ใส่ไปเลย 1,000 นะครับ กดตกลง เห็นไหมครับว่าตรงกลุ่มสมาชิก VIP ของเราจะมีวงเล็บนะครับ ขึ้นมาบอกว่าตั้งแต่ 1,000 คะแนนขึ้นไป ทีนี้เราจะให้เขาเริ่มนะครับ ปรับให้สมาชิกทุกคนที่มีนะครับ 1,000 คะแนนขึ้นไปเนี่ยในระบบเนี่ยขึ้นอยู่ในกลุ่มสมาชิกของ VIP เลย อัตโนมัติในตอนนี้เลยก็เลื่อนลงมาด้านล่างหาปุ่มคำว่าอัปเดตกลุ่มสมาชิกนะครับ กดอัปเดต นะครับ ก็จะมีในส่วนของหน้าต่าง Pop up นะฮะ ชี้แจงอธิบายเงื่อนไขกันขึ้นมานะครับ แล้วก็กดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ไป member ทุกคนนะครับที่สะสมคะแนนจนถึง 1,000 คะแนนขึ้นไปแล้วนะครับ จะได้อยู่ในกลุ่ม VIP โดยอัตโนมัติทันทีเลยนั่นเองครับ สำหรับผู้ประกอบการหรือลูกค้านะครับที่เพิ่งสมัครใช้งานตัวโปรแกรม Cocktail Pro Plus เข้ามานะครับ แล้วอยากจะเปิดการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยครับเราแนะนำให้เข้าไปตรวจสอบก่อนว่าตัวฟังก์ชันนี้ถูกเปิดใช้งานแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางโปรแกรมเนี่ยจะตั้งค่าเปิดใช้งานไว้ให้แล้ว โดยอัตโนมัติสำหรับลูกค้าที่เพิ่งสมัครใช้งานอยู่แล้วนะครับ โดยเข้ามาเช็คตรงที่เข้ามาตรง Hamburger Menu นะครับ ไปตรง เมนูแก้ไขโปรไฟล์นะครับ หลังจากนั้นมาตรงหัวข้อตั้งค่าขั้นสูงนะครับ เลื่อนมาหาหัวข้อที่ เขียนว่าตั้งค่ากลุ่มสมาชิกตามคะแนนนะครับ กลุ่มสมาชิกตามคะแนนที่กำหนดเห็นไหมครับว่ามีเครื่องหมาย on เปิดไว้แล้วนะครับ ถ้าเปิดใช้งานไว้อยู่แล้วก็ถือว่าระบบนี้นะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ถ้าเปิด on แล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นมานะครับ ไปที่แฮมเบอร์เกอร์เมนูแล้วไปสู่เมนูต่อไปก็คือจัดการสมาชิกรายการฝากได้เลยนะครับ หลังจากนั้นมาที่กลุ่มสมาชิกนะครับ ซึ่งเราเข้ามาใน ตัวปุ่มกลุ่มสมาชิกนี้เพื่อที่เราจะทำการสร้างกลุ่มสมาชิกใหม่พร้อมการ ตั้งค่าคะแนน ทีเดียวเลยนะครับ ว่ากลุ่มสมาชิกเราจะสร้างเนี่ยนะครับ member ของร้านเราเนี่ยนะครับสะสมถึงกี่คะแนนจะได้อยู่ในกลุ่มสมาชิกนั้นได้เลยอัตโนมัตินะครับ โดยตัวนี้ผมจะสร้างใหม่นะครับ เป็นกลุ่ม VIP นะครับ กลุ่ม VIP นะครับ เมื่อลูกค้าสะสมถึง 1,000 คะแนนเหมือนกันนะครับ กดตกลงนะครับ จะเห็นว่ากลุ่มจะถูกสร้างพร้อมเกณฑ์การตั้งเกณฑ์การสะสมคะแนนทันทีเลยนะครับ หลังจากนั้น จะมีปุ่มอัปเดตนะครับ เรากดอัปเดตปุ่มสมาชิก นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าหลังจากนี้นะครับ สมาชิกทุกคนถ้าสะสมคะแนนถึง 1,000 คะแนนก็จะได้อยู่ในกลุ่ม VIP โดยอัตโนมัติเลยนะครับ กดตกลงเพื่อเป็นการยืนยันการตั้งค่า นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟังก์ชันการจำแนกนะครับแบ่งกลุ่มให้กับลูกค้าเราเพื่อสร้างแบรนด์ loyalty ให้กับตัวเราเองนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับและยิ่งมีฟังก์ชันการกำหนดคะแนนนะครับสำหรับลูกค้าที่สะสมคะแนนถึงเกณฑ์ที่เรากำหนดแล้ว ก็จะแบ่งกลุ่ม loyalty ให้กับทางร้านโดยอัตโนมัติแล้ว ยิ่งจะทำให้ผู้ประกอบการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น และตัวลูกค้าเองก็จะชื่นชอบในสิทธิพิเศษที่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับคลิปต่อไปเราจะมีเทคนิคแล้วก็ฟังก์ชันพิเศษอะไรในมาประยุกต์การใช้งานให้กับ Cocktail Pro มาติดตามกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ